โอ้ เฮ้ยมันเป็นความฟินมากมากดูฝั่งนั้น มันเป็นความฟินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่แบบได้เห็นซากุระ โอ้ยจะทันไหมเนี่ย อีก11 นาทีเองอะคนญี่ปุ่นตรงเวลาสุดๆอะเร็วๆสิ
46ละ
ไม่ทันแล้วแหละ ตกรถแล้วตกรถแล้ว ได้เป็นเมนูตอนกลางวันพอดีค่ะ ราคาแบบไม่แพงเลย เราจะซื้อไปทานที่ชินจูกุเคียวเอ็นค่ะ ค่าเสียหายทั้งหมด 1,500 เยนค่ะ ถูกกว่าคราวที่แล้วอีกเราซื้อตั้ง 3,500 เนาะ มันอาจจะไม่ได้มีซูชิแบบอยู่ซอยตรงข้ามกับห้าง IOIO อะค่ะเดินเข้ามาก็จะเจอเลยค่ะ โอเค เราลองเดินมาอีกทางนึงเป็นแบบแถวเลาะห้องน้ำอะค่ะ ว่าแบบมันจะแบบคนเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย เฮ้ยเห็นซากุระแล้ว เฮ้ยคนน้อยน้อยกว่าน้อยกว่าจริงๆ เดินเข้ามาแล้วสวยมาก มันอาจจะไม่ได้มีซากุระแบบเยอะเป็นพุ่มๆ แต่ว่ามันก็เป็นสวนสวยอะนั่นไงสวนเนี้ยเหมาะสำหรับมาเดินจูงมือกันชิลๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ารีบหรือว่าทำเวลาเนี่ยอาจจะแบบไม่สนุกเท่าไหร่เนาะ ที่สำคัญเสียค่าเข้า200 เยนด้วย นี่ค่ะ มุมสวยมากแบบมาถ่ายภาพครอบครัวอะไรเงี้ย มุมแบบดีมากตรงเนี้ยต้นเนี้ย เฮ้ย ดอกที่เขาชอบเอามาทำเป็นรูปขนมอะเหมือนทำเอาเลยไม่ใช่ดอกจริง ดูสิคะ ดูเหมือนแบบหลุดเข้าไปในยุคเอโดะใส่กิโมโนมานี่แหลมเลยเนาะ โอ้โห สวยมากเสื้อสีชมพู เข้ามากอะ ผู้คนเยอะมาก เราไปต้นนั้นดีไหม มาชิลกันมากเลยอะนี่ค่ะเพื่อนๆ คือดอกซากุระมันเริ่มร่วงแล้วนะ แพลวมาวันที่ 26 เป็น full bloom ผ่านมา 6 วันนะคะ เริ่มร่วงแล้วซากุระเนี่ย ตั้งแต่มันบานมาอยู่ได้ 5-7 วัน เต็มที่ก็คือ 10-12 วันนะ พอร่วงปุ๊บก็จะเป็น feel แบบนี้เลย อันนี้พี่ติงก็กำลังปูให้เราอยู่นะคะ space ของเราก็จะเป็นใต้ต้นซากุระเหมือนเดิม นี่สบายมาก ดูดูลมพัดลมพัด เย็นสบายมากมากเลยอะ ดู ความสบายของพี่ติง มันก็จะมีลมมาแล้วซากุระมันก็จะพัด พี่ติงแลดูมีความสุขมากเลยนะคะเนี่ย นี่ หลับไปแล้ว ถ้าใส่กิโมโนมาจะเลิศมาก พอเดินถ่ายรูปเสร็จก็มานั่งกินข้าวตรงนี้นะคะเนี่ยมันเริ่มร่วงแล้ว ก็อย่างที่บอกผ่านมา 6 วันแล้ว มันก็เริ่มร่วงแล้ว แต่ว่ามันก็ยังสวยอยู่ค่ะ ซึมที่มือได้ นี่ โอ้ เฮ้ยมันเป็นความฟินมากมากดูดูดูฝั่งนั้น มันเป็นความฟินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่แบบได้เห็นซากุระมันปลิวแบบเมื่อกี้เยอะมากอะ่ะ นี่ค่ะ เขาทำแบบ packaging ดีมากอะ่ะ อันนี้ดูเหมือนเป็นเหล็กใช่ปะจริงๆไม่ใช่ นี่ เป็นพลาสติก ดูดิ โชยุน่ารักมากอะ่ะ เสร็จปุ๊บเปิดกล่องมา ว้าวน่ากินมาก
จัดดีมากยังไม่หมดอีกเหรอครับ
ยังค่ะ นี่เขาก็จะแบบมีคั่นนะ เขาก็จะมีกระดาษคั่นให้ว่า อ้าว นี่นะ อุ้ย นี่ มีขิงดองที่พี่ชอบด้วย อุ้ยเขาให้มาจัดเต็มมาก โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะฮามาจิและวาซาบิ ปลาสดอ่ะ คือคิดว่ามันอาจจะแบบเฉยๆสุดๆอะไรเงี้ย เหมือนใน Family Mart อ่ะ แต่ไม่ใช่เลย
ทูน่า
นี่เข้าประมาณนี้ ถือว่าเป็นซูชิที่แบบอร่อยเลยอ่ะ เหมือนเวลาเราไปกินร้านอร่อยๆที่ประเทศไทยเลยอะค่ะ เฮ้ยดีอ่ะ ลองไข่หวานอีกหน่อย ไม่ได้ขั้นเทพแบบสุดๆ เป็นร้านที่เราไม่ได้คาดหวัง ถือว่าอร่อยในระดับที่ดี มิโดริโคตรดี ซันไมผิดหวังนิดนึง เพราะว่าคาดหวังไว้เยอะ อันนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แล้วก็ถูกด้วย แต่ว่าอยู่ในระดับที่ดีค่ะจานนี้จะลองเป็นแซลมอนนะคะ เออ มันส้มอย่างนี้มันอร่อยไหมวะ มันสดหรือว่ามันอะไร กินแล้วนะคะ มันคือส่วนไหนของแซลมอนอะถือว่าเฉยๆนะคะ แต่เมื่อกี้ฮามาจิกับทูน่าอร่อย ก็เรียกว่าไม่ผิดหวังนะคะ รสชาติแบบกินได้happy อะไรเงี้ยค่ะ โอ้ยจะทันไหมเนี่ย อีก11 นาทีเองอะเออ คนญี่ปุ่นตรงเวลาสุดๆอะ เร็วๆสิ เร็ว
46ละ
ไม่ทันแล้วแหละ ตกรถแล้ว I miss the bus
Buy new ticket.
Ticket new pay again อ๋อจ่ายใหม่
But seat number separate.
แยกกันด้วย Thank you
富士急ハイランドバスツアー
ไม่ทันเสียตังค์ซื้อใหม่ ซึมเศร้าก่อน
予定通り行かない場合もございますが、
ให้ซึมซับ
ซื้อถั่วพิสตาชิโอได้ตั้ง3ถุง แต่จริงๆก็ไม่เสียดายตังค์หรอก
乗車券回収になります。
แต่ว่าเสียดายที่พี่ติงขึ้นบันไดหนัก
乗車券なくさないようにご注意ですね。
ถือกระเป๋าหนักมากกว่า
お願いいたします。
แล้ว แต่เศร้าทำไมอ่ะ
ง่วงนอนมากกว่าหายเศร้าแล้ว
อ่า อ่า
ตกรถไม่คืนตังค์นะครับแต่ว่าถ้ารู้ตัวว่าจะตกรถเนี่ยยกเลิกได้ยกเลิก30นาทีคือต้องยกเลิกก่อนบ่าย 3:15 นาทีถ้ารอบรถบ่าย 3:45 นาที ก็จะเสียแค่100 เยนไม่ใช่ 3,500 ถึงแล้วค่ะคาวาคูชิโกะ station ที่สำคัญเก็บตั๋วไว้ด้วยนะคะเพราะว่าต้องเอาให้คนขับตอนลงอันนี้คือสถานีคาวาฟูจิโกะนะคะสวยมากๆเลยอ่ะโอเค คือทุกคนดูหนาวมากแต่เรายังไม่หนาวเลยอาจจะเป็นเพราะว่าลมยังไม่พัดหรือเปล่าคือจริงๆอ่ะมันไม่ได้หนาวแบบโคตรๆแต่ว่าพอมีลมปุ๊บอ่ะโคตรหนาวแน่เลย